สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจารย์จะมาสอนใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ยี่ห้อ Casio เหมือนเดิม แต่อาจารย์เรียกเครื่องคิดเลขรุ่นนี้ว่าเป็นระบบเก่านะคะ เพราะว่าการใช้งานที่เราใช้วันนี้ยังอยู่ในโหมดของสถิติพื้นฐานนะคะ เพียงแต่ว่าโหมดของสถิติพื้นฐานในเครื่องคิดเลขรุ่นนี้นะคะ อาจารย์จะกดโหมดให้ดูนะคะ อาจารย์ต้องกด 2 ครั้งสำหรับเครื่องนี้ อาจารย์ตามหาโหมดสถิติพื้นฐาน ซึ่งเครื่องรุ่นนี้อาจารย์เรียกระบบเก่าเพราะโหมดของสถิติพื้นฐานอยู่ในรูปแบบของโหมด SD อาจารย์เข้าเลข1นะคะ จะพบว่ามีอักษร SD ตัวเล็กๆ บนหน้าจอ นี่คือเข้าใช้งานระบบสถิติพื้นฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เครื่องนี้เป็นรุ่นเก่า เพราะฉะนั้นทุกครั้งก่อนเล่น อาจารย์แนะนำให้ล้างข้อมูลเก่าออกก่อน เพราะเครื่องรุ่นนี้จะไม่ลบข้อมูลค่ะ แม้ว่าจะปิดเครื่องไปแล้ว ข้อมูลก็จะยังคงอยู่ตราบใดที่เรายังไม่เคลียร์นะ เพราะนั้นอาจารย์จะใช้ปุ่มเคลียร์นะคะ ก็คือปุ่มโหมดนั่นแหละค่ะ แต่มี CLR ตัวสีส้มอยู่ อาจารย์กด Shift ก่อน เข้า CLR นะคะ มีให้เลือก 3 แบบ เราจะเลือกแบบแรก แบบเลข 1 เป็น Stat Clear เห็นไหมคะ นี่คือการล้างข้อมูลในระบบของสถิติพื้นฐานนั่นเอง อาจารย์กดเท่ากับนะคะ เพื่อให้เครื่อง Active หรือบางรุ่นจะเป็นปุ่ม EXE นะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มใช้งานกัน โหมดสถิติพื้นฐานในเครื่องรุ่นนี้ จะเป็นอักษรหรือว่ากรอบสีฟ้าค่ะ เช่น ปุ่ม M บวกนะคะ จะมี DT หรือ CL ตัวสีส้มเห็นไหมคะ แต่เป็นกรอบฟ้า หรือว่าวงเล็บฟ้านั่นเองเห็นไหมคะแสดงปุ่ม M บวกเนี่ยใช้งานเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลนะ เลข1เลข2เลข3เห็นไหมคะ มีวงเล็บหรือกรอบฟ้าอยู่เห็นไหมคะ แต่ว่าเป็นตัวสีส้มเนาะทุกครั้งที่เห็นตัวสีส้มเราก็จะกดปุ่ม Shift ก่อน เพราะถ้า Shift เลข1จะเป็นหมวดของการคำนวณผลรวมค่ะ S ขีด sum เห็นไหมคะ S ขีด var นี่คือหาค่าสถิติพื้นฐาน x bar SD นั่นเอง ส่วนเลข 3 จะเป็น distribution การแจกแจงแบบปกติมาตรฐาน เห็นไหมคะ เพราะนั้นเราจะเล่นกัน 3 ปุ่มนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นต้องเก็บข้อมูลเข้าไปในระบบให้เรียบร้อยก่อนสำหรับการหาหรือคำนวณเลข 1 กับเลข 2 นะ S sum กับ S bar เนาะ เก็บข้อมูลในที่นี้เราจะใช้ปุ่ม M บวก โดยกดตัวเลขนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่าง ตัวเลข 8 ค่ามา กดเลยค่ะ 20 แล้วกดปุ่ม M บวกนะ 35 M บวก เห็นไหมคะ ข้อมูลเข้าไป 2 ค่าแล้วนะคะ n เท่ากับเลข 2 คือความหมายคือข้อมูลมีอยู่ใน memory ของเครื่องในระบบของ stat พื้นฐานเนี่ยค่ะ เป็น 2 ค่าแล้วนะคะ 40 อันนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะเครื่องรุ่นนี้ไม่เห็นข้อมูลนะ ผิดแล้วผิดเลย ถ้าไม่มั่นใจต้องล้างเคลียร์ข้อมูลแล้วเมมใหม่เลยนะคะ 24 อันนี้อาจารย์เมมตัวที่ 4 แล้วนะ ตัวที่ 5 ค่ะ เห็นไหม 32 ทุกครั้งกดปุ่ม M บวกนะคะ 47 และสุดท้าย 52 นะคะ กดปุ่ม M บวก คราวนี้ถ้าอยากเล่น CL สีส้มทำไงจริงๆ มันคือการลบข้อมูลตัวสุดท้ายค่ะเราอะค่ะ กด Shift ก่อนแล้วกดคลิก CL เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แต่อาจารย์ก็ไม่แนะนำอยู่ดี เพราะเราไม่มั่นใจเนาะมันลบตัวนั้นให้จริงหรือเปล่า เพราะนั้นทางที่ดีถ้าข้อมูลมีจำนวน 8 ค่าไม่เยอะเนาะก็ล้างแล้วเมมใหม่เลยนะคะ กดนำข้อมูลเข้าใหม่เลยดีกว่านะคะ แล้วเพื่อความชัวร์เราทำสัก2รอบเนาะอย่างเช่น หาผลรวมแล้วรอบแรกได้เท่าไหร่ รอบ2ก็เป็นการเช็คอีกรอบหนึ่งว่ารอบแรกตรงกับรอบ2ไหม ถ้าตรงกันก็น่าจะถูกต้องใช่ไหมคะ หรือเราต้องสังเกตตัวเลขที่เรากดเนาะว่าถูกต้องแล้วจึงจะมั่นใจปุ๊บค่อยกดปุ่ม M บวกนะคะอ่ะมาดูอันนี้อาจารย์เก็บครบ 8 ค่าแล้วนะคะ จะกด AC หรือไม่กดก็ได้สำหรับเครื่องรุ่นนี้สามารถเล่นได้เลย สมมติกด AC มันก็จะล้างหน้าจอเป็นเลข0ก่อนแค่นั้นเองนะคะ ถ้าไม่กดก็ได้นะ อาจารย์จะเข้าเลข1ก่อน Shift เลข1นะคะ เพราะเราจะเล่น S sum ผลรวมมีให้ 2 แบบนะคะ sum x กำลัง2กับ sum x เลข 3 คือจำนวนข้อมูลค่ะ ถ้าเราอยากเช็คว่ามีจำนวนข้อมูลเท่าไหร่กด 3 เลยนะคะ ขึ้น n เสร็จก็กดเท่ากับเห็นไหมคะ 8 ค่า ถ้ากด Shift เลข1เข้าเลข1เหมือนเดิมนะอาจารย์อยากได้ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนี่ข้อมูล 8 ค่าเราบวกกันนะคะ กดเท่ากับก่อนนะ ผลลัพธ์ไม่ใช่เลขไม่ใช่ 8 นะคะ 8 คือจำนวน n เมื่อสักครู่ที่เราเล่นไว้ นี่ค่ะ ผลรวมได้ทั้งหมด 268 นะคะ ก็คือ sum x ของเราตัวนี้นั่นเอง 268 นะคะ ส่วน sum x กำลังสองคือเขาจะเอาตัวเลขหรือข้อมูลที่เรามีแต่ละตัวยกกำลังสองก่อน เช่น 20กำลังสอง35กำลังสองยกกำลังสองทุกค่าเลยนะคะ แล้วรวมกันค่ะ ผลรวม Shift อาจารย์เข้าเลขหนึ่งนะ กดเลขหนึ่งแล้วกดเท่ากับนะคะ เนี่ยค่ะ 10,062เนาะนี่คือ sum x กำลังสองใส่สัญลักษณ์นะคะ 10062 ค่ะ ใครอยากเอาค่านี้ไปคำนวณต่อก็ได้เลยนะคะ อย่างเช่น อยากได้ x bar ก็เอาผลรวม sum x นะ หาร 8 คือจำนวนข้อมูลเนาะก็จะเป็น x bar แต่กรณีนี้เครื่องให้นะคะ Shift อาจารย์เปลี่ยนเป็นเลข 2 แล้วนะ s var เห็นไหมคะ เลข 2 จะโชว์ค่าสถิติให้ 3 ค่า อันนี้คือค่า basic เนาะ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมี 2 ตัวค่ะ แต่ว่าซิกมาใช้สำหรับข้อมูลประชากรนะ S ใช้สำหรับข้อมูลตัวอย่างค่ะ เพราะนั้นโดยทั่วไปเราจะเล่น 1 กับ 3 ซิกมาไว้สำหรับข้อมูลจำนวนไม่มากแล้วเราทราบจำนวนทราบค่าข้อมูลของทุกหน่วยในประชากรเนาะค่อยใช้ซิกมาสูตรเขาต่างกันนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะแนะนำ1 x bar ก่อนเนาะเท่ากับ 33.5 คือค่าเฉลี่ยของเราสำหรับข้อมูลชุดนี้นะคะ ส่วน SD จะอยู่ที่ปุ่ม SX เนาะบางเครื่องจะอยู่ที่ปุ่ม sigma n ลบ1นะอันนี้จันเขียนไว้ ซึ่งความหมายมันคือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างสูตรเขาจะหาร n ลบ1ค่ะ ตัวนี้อยู่เลข3สำหรับเครื่องเราเนาะเข้าเลข2ก่อนนะคะ shift เลข2กดเลข3นะคะ แล้วกดเท่ากับเนี่ยค่ะ 12.4442 อันนี้คือค่านี้นะค่ะ เป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลตัวอย่าง แต่ถ้าเป็นประชากรอย่างของเราอยู่เลข2ใช่ไหม ดูนะคะ ค่าเขาจะไม่เท่ากัน เข้าเลข2เนาะ กดเท่ากับ ได้ 11.6404 นะคะ นี่คือสูตรที่หารเขาจะหาร n ค่ะ เขาไม่หาร n ลบ1 11.6404 จะน้อยกว่า s นิดนึงเห็นไหมคะ เพราะ s จะหารด้วย n ลบ1อันนี้คือตัวหารนะคะ นี่ตัวหารค่ะ สูตรต่างกันเนาะ เพราะนั้นต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะ ตามหลักทางสถิตินะคะ คราวนี้มาดูปุ่มเลข3กัน ปุ่มเลข3เป็นการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานจะเห็นว่าในนี้จะโชว์ dis distr เห็นไหมคะ distribution นั่นเอง คือค่า z ที่เรารู้จักนั่นเอง รู้จัก z กันเนาะ การแจกแจงสำหรับการแจกแจงแบบปกติมีค่าเฉลี่ยเป็น0ความแปรปรวนเป็น1ค่ะ อันนี้ถ้าหลายคนเรียนสถิติจะรู้จัก โค้งเขาเป็นโค้งระฆังคว่ำค่าเฉลี่ยหรือแกนสมมาตรเนาะเป็น0เห็นไหมคะ แกนสมมาตรอยู่ที่0พื้นที่ใต้โค้งเนี่ยคือค่าความน่าจะเป็นค่ะ แต่ก่อนอื่นจะมาใช้หมวดนี้ก็ขอให้คำนวณค่า z ให้เรียบร้อยก่อน z โดยปกติมาจากไหนคะถ้าเรามีข้อมูล x ที่เป็นการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานทั่วไปเนาะเราจะเอา x ลบมิวหารซิกมาถ้าเราทราบมิวทราบซิกมานะ หรือในบางกรณีเรา x ลบ x bar เพราะอะไรคะ เราไม่ทราบค่าเฉลี่ยมิวเนาะของประชากรเราก็ใช้เนี่ยค่ะ สูตรเป็นสูตรของตัวอย่างเห็นไหมคะคำนวณ z ให้เรียบร้อยเพราะอะไร เพราะในกรณีนี้ในเครื่องคิดเลขเรานะคะ ต้องทราบค่า z ก่อนแล้วเราค่อยมาหาพื้นที่ภายใต้โค้งระฆังคว่ำกันมาดูกรณีแรกอาจารย์ยกตัวอย่างตามรูปหมายเลขรูปแรกเราเนาะหมายเลข1shift เลข3ก่อนนะคะ อาจารย์เลือกหมายเลข1เป็นหมวดหรือฟังก์ชันตัว p p คือให้หาค่าความน่าจะเป็น อาจารย์ใส่ตัวอย่างค่า z เป็น 1.96 ใครเรียนสถิติก็จะรู้เนาะว่าค่านี้มีค่าสำคัญเป็นค่าที่สำคัญตัวหนึ่งเป็นค่า z นะ 1.96 ถ้าอาจารย์ใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยกดเท่ากับอาจารย์จะได้ความน่าจะเป็นนะคะ หรือพื้นที่ใต้โค้งระฆังเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ซ้ายสุดเลยนะ ซ้ายสุดจริงๆ ค่าเป็นติดลบได้ค่ะ ถูกไหมซ้ายของศูนย์ติดลบได้เป็นลบ infinity เลยนะคะ ลบคือลบไม่จำกัด แต่ว่าพื้นที่มาตอนนี้เราได้ 0.975 เห็นไหมคะ 0.975 เป็นพื้นที่มาจนถึง 1.96 ค่ะ เราเรียกค่านี้คือค่าความน่าจะเป็น เนาะเป็นพื้นที่ฝั่งซ้ายเนี่ย จริงๆ มันคือความน่าจะเป็นแบบสะสม ได้ไหมคะ อันนี้คือฟังก์ชัน P นะ ส่วนค่า Q Q คืออะไร shift อาจารย์เข้าที่เลข 3 เหมือนเดิมแต่จะเปลี่ยนเป็นเลข 2 นะ ขึ้น Q นะ เปิดวงเล็บอยู่อาจารย์ใส่ค่าเดิม 1.96 ดูความต่างนะคะ อาจารย์ปิดวงเล็บนะ ค่า Q จะได้ 4.975 คือตรงนี้ค่ะ 0.475 นะคะ 475 ค่ะ 475 ซึ่งเป็นค่าพื้นที่หรือความน่าจะเป็นเช่นเดียวกันแต่ไม่ได้ดูจากซ้ายสุดติดลบ infinity ไม่ดูนะ เอาแค่0ขึ้นมาจนถึง 1.96 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้คือความน่าจะเป็นระหว่าง0นะ ค่า z อยู่ระหว่าง0ถึง 1.96 ซึ่งตรงนี้ที่หายไปจากรูปแรกเห็นไหมคะ มันหายไปครึ่งรูป ครึ่งรูปก็คือ 0.5 นั่นเอง เห็นไหมเพราะนั้นประยุกต์ใช้ได้นะคะสำหรับใครที่จะใช้ฟังก์ชัน P หรือ Q ส่วนตัว R ก็เปลี่ยนพื้นที่แค่นั้นเองอาจารย์เข้า shift เลข 3 เหมือนเดิมใช้ตัว R นะ เข้าเลข 3 ตัว R อาจารย์ใส่ 1.96 เท่าเดิมนะ อาจารย์ปิดวงเล็บ เท่ากับได้ 0.025 สังเกตไหมคะ R คือพื้นที่ทางขวา 0.025 คืออะไร ถ้าสอดคล้องกับรูปแรกมันคือพื้นที่ที่เหลือ 0.025 เห็นไหมคะ ค่า P เป็นฟังก์ชันพื้นที่ฝั่งซ้าย ค่า R เป็นพื้นที่ฝั่งขวาบวกกันจะเป็น 1 เห็นไหมคะ เพราะเราจะรู้ทันทีว่าที่เหลือฝั่งซ้ายคือ 0.975 เห็นไหมคะ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเอาตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับการหาค่าความน่าจะเป็นของการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานหรือ Z นั่นเองนะคะ ก็พลิกแพลงได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ เพราะนั้นก่อนจะจบคลิปเนาะอาจารย์ขอออกจากโหมด SD วิธีการออกจากโหมด SD เข้ามาอยู่โหมดคำนวณปกติทำเหมือนเดิมกดปุ่มโหมดนะ เลือกเลข1ที่เป็น COMP คือ Compute นะคะ การคำนวณปกติ อาจารย์กดเลข1ปุ๊บ SD หายไปแล้วนะคะ แต่อย่าลืมนะ ระบบนี้ข้อมูล 8 ค่าที่เราเก็บไว้เมื่อสักครู่นี้ไม่หายไปนะคะ แม้ว่าเราจะออกจากโหมด หรือเราจะปิดเครื่องก็ตามตราบใดที่ไม่มีการรีเซ็ตเครื่องนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้คุณแม่หนูด้วยนะคะ